สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน สั่งปิดด่วนพื้นที่นี้ติดโควิดเป็นร้อยห้ามเข้าออกเด็ดขาด จากกรณีที่มีผู้สื่อข่าวรายงานสั่งปิดแคมป์คนงานซอยยายผล หลังพบคนงานติดโควิดเป็นร้อย โดยแคมป์ก่อสร้างแห่งนี้ตั้งอยู่ในซอยวิภาวดีรังสิต 25 หรือซอยยายผล โดยบรรยากาศแคมป์คนงานวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2565 นายสมบัติกนกทิพย์วันผู้อำนวยการเขตหลักสี่เปิดเผยว่าเมื่อวันที่ 17 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาได้ลงพื้นที่พร้อมด้วยฝ่ายสิ่งแวดล้อมและสุขาภิบาลฝ่ายเทศกิจและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องปิดคำสั่งเจ้าพนักงานควบคุมที่แคมป์ที่พักคนงานของบริษัทอิตาเลียนไทยเดเวล็อปเมนต์จำกัดมหาชนซอยวิภาวดีรังสิต 25 หรือซอยยายผลห้ามมิให้ผู้ใดเข้าออกหรือเคลื่อนย้ายแรงงานโดยเด็ดขาดเป็นเวลาอย่างน้อย 10 วันนายสมบัติกล่าวต่อว่าภายหลังได้รับรายงานจากสถานพยาบาลว่ามีผู้ติดเป็นคนงานในพื้นที่เขตหลักสี่ผลบวกยืนยัน 96 รายจากคนงานทั้งหมด 150 คนและพบผู้สัมผัสเสี่ยงสูงอีกเป็นจำนวนมากในแคมป์คนงานของบริษัทอิตาเลียนไทยเดเวล็อปเมนต์จำกัดมหาชนนายสมบัติกล่าวอีกว่าอย่างไรก็ตามเมื่อวันที่ 16 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาสำนักงานเขตหลักสี่ร่วมกับกองควบคุมและศูนย์บริการสาธารณสุข 53 ทุ่ง 2 ห้องสำนักอนามัยกรุงเทพมหานครดำเนินการตรวจคัดกรองเชิงรุกในคนงานที่เป็นกลุ่มผู้สัมผัสเสี่ยงสูงด้วยชุดตรวจ ATK หากพบติดจะส่งตรวจด้วยวิธี RT-PCR ตามลำดับผลปรากฏว่าพบคนงานติดเชื้อเพิ่มเติม 288 รายจากคนงานทั้งหมด 845 รายเขตจึงมีคำสั่งให้ผู้ประกอบการดำเนินการดังนี้ 1. ทำการคัดแยกและนำผู้ป่วยออกจากแคมป์คนงานเพื่อไปรักษาพยาบาลอีกทั้งยังแยกกลุ่มผู้สัมผัสเสี่ยงสูงออกจากแรงงานคนอื่นๆตามมาตรการของทางสาธารณสุข 2. กำหนดให้พื้นที่บริเวณแคมป์ที่พักคนงานทั้งหมดเป็นสถานที่เอกเทศห้ามผู้ใดเข้าออกเป็นเวลาอย่างน้อย 10 วันนับแต่วันที่ได้รับคำสั่งและห้ามเคลื่อนย้ายคนงานออกจากแคมป์ที่พักไปยังสถานที่อื่นเว้นแต่ได้รับอนุญาตจากเจ้าพนักงานควบคุมโรคติดต่อเป็นการป้องกันและควบคุมการแพร่ 3. ทำความสะอาดจุดสัมผัสร่วมและปรับปรุงสภาพแวดล้อมภายในตามมาตรการสาธารณสุขทั้งนี้จะมีการตรวจคัดกรองกลุ่มเสี่ยงและคนงานที่ยังไม่ติดอีกครั้งในระยะ 3 วันท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ